สวัสดีครับเด็กๆ หลายคนกำลังเตรียมสอบเข้าม.1 และหลายคนก็ยังแก้สมการไม่ค่อยแม่น นักเรียนคิดถูกแล้วที่คลิกมาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ครูดิวจะพาเราไปฝึกการแก้สมการ โดยปูพื้นฐานให้กับนักเรียนที่อยากเข้าม.1 แต่ว่าเรื่องสมการยังอ่อนแอนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากดูคลิปนี้ครูดิวเชื่อว่าหลายๆ คนจะแก้สมการได้ดีขึ้น พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เราจะมาเริ่มดูโจทย์กันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนนะครับ เวลาการแก้สมการนะครับ ถ้านักเรียนจำได้ ถ้าบวกเราจะย้ายไปลบ ถ้าลบเราจะย้ายไปบวก ถ้าคูณจะย้ายไปหาร และถ้าหารจะย้ายไปคูณ โย ลบย้ายไปบวก โย บวกย้ายไปลบ โย คูณย้ายไปหาร และหารก็ย้ายไปคูณ โย บวกย้ายไปลบ โย ลบย้ายไปบวก โย คูณย้ายไปหาร และหารก็ย้ายไปคูณ โย โย เราจะใช้สเต็ปนี้นะครับ เพราะนั้นมาพิจารณาข้อที่ 1 เลยนะครับ ข้อที่ 1 โจทย์ของเราคือ 3n บวก4เท่ากับ 19 นะฮะ ต้องการแค่ n 4 บวกอยู่ก็ย้ายไปลบนะครับ ก็จะได้เป็น 3n เท่ากับ 19 ลบ 4 ตามทันนะครับ 3n นะครับ ขวามือคิด 19 ลบ 4 เหลือ 15 ต้องการแค่ n แต่ว่า 3 มันคูณอยู่เราก็ต้องย้าย 3 ไปหารก็จะได้เป็น 15 หาร 3 นั่นหมายความว่า n ของเราเท่ากับ 5 นั่นเอง โยโย่ข้อ 1 เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 4n บวก 5 เหมือนเดิมเลย 5 บวกอยู่ก็ย้ายเป็นลบ ก็จะได้เป็น 4n เท่ากับ 13 ลบ 5 คิดเลขครับ 4n เท่ากับ 13 ลบ 5 เหลือ 8 ต้องการแค่ n แต่ 4 มันคูณอยู่เราก็ย้าย 4 ไปหารจะได้ 8 หาร 4 เพราะนั้นข้อนี้ n ของเราจึงเท่ากับ 2 ครับวัยรุ่นโยโย่ตามทันนะครับ ต่อมาข้อที่ 3 นะครับ 4n ลบ3บวก25 สังเกตครับลบ3มันลบอยู่เราก็ต้องย้ายไปบวกก็จะได้เป็น 4n เท่ากับ 25 บวก 3 คิดเลขครับ 4n เท่ากับ 25 บวก 3 ได้ 28 ต้องการแค่ n แต่มี 4 มาคูณอยู่ ก็ย้าย 4 ลงไปหารได้ 28 หาร 4หารเลขออกมาก็จะได้เป็น n เท่ากับ 7 นะครับ 7 4 28 นั่นเอง โยโย่3ข้อนะครับ ตามทันนะครับ ต่อมาครับมาดูในส่วนของข้อที่ 4 นะครับ 2n บวก 6 เท่ากับ 18 6 บวกอยู่ย้ายไปลบครับ จึงได้เป็น 2n เท่ากับ 18 ลบ 6 คิดเลขครับ 2n เท่ากับ 18 ลบ 6 เหลือ 12 ต้องการแค่ n แต่สังเกตมี 2 มาคูณอยู่ย้ายไปหารก็เป็น 12 หาร 2 คิดเลขต่อครับ n ของเราจึงเท่ากับ 6 ครับโยโย่ ต่อไปข้อที่ 5 ครับ 3n ลบ2เท่ากับ 16 นะครับ 2 ลบอยู่ก็ย้ายไปบวกจึงได้เป็น 3n เท่ากับ 16 บวก 2 คิดเลขครับ 3n เท่ากับ 16 บวก 2 เป็น 18 ต้องการแค่ n แต่ว่ามี 3 มาคูณอยู่ก็ย้าย 3 ไปหาร 18 หาร 3 คิดเลขออกมาจึงได้ว่า n เท่ากับ 6 ครับโยโย่ เป็นไงครับ ตามทันไหม ต่อไปมาดูข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 5n บวก 4 เท่ากับ 34 4 บวกอยู่เหมือนเดิมครับ ย้ายเป็นลบก็จะได้เป็น 5n เท่ากับ 34 ลบ 4 ก็จะได้เป็น 5n เท่ากับ 34 ลบ 4 เหลือ 30 ต้องการแค่ n แต่มี 5 มาคูณอยู่ย้าย 5 ไปหารเป็น 30 หาร 5 คิดเลขออกมามีค่าเท่ากับ 6 นี่คือค่าของ n ครับ ติ๊งดิง เรียบร้อยนะครับ ตามทันนะ ต่อไปครับมาดูข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 3n บวก 7 เท่ากับ 19 7 บวกอยู่ย้ายเป็นลบครับ จึงได้เป็น 3n เท่ากับ 19 ลบ 7 ครับ 3n คิดเลขครับ 19 ลบ 7 เหลือ 12 ต้องการแค่ n แต่มี 3 คูณอยู่ เลยย้าย 3 ไปหาร 12 หาร 3 มีค่าเท่ากับ 4 นั่นคือค่าของ n ที่เราต้องการครับ ต่อไปข้อที่ 8 ครับ 5n ลบ 6 เท่ากับ 14 6 ลบอยู่ย้ายไปบวกได้เป็น 5n เท่ากับ 14 บวก 6 คิดเลขครับ 5n เท่ากับ 14 บวก 6 เป็น 20 ต้องการแค่ n เราก็ย้าย 5 ไปหารครับ ซึ่ง 20 หาร 5 จะได้ว่า n ของเราเท่ากับ 4 นั่นเอง ตามทันนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 3n ลบ 3 เท่ากับ 21 3 ลบอยู่แน่นอนว่าก็ต้องย้าย 3 จากลบย้ายไปบวกนะครับ ก็จะเหลือ 3n เท่ากับ 21 บวก 3 เป็น 24 นะครับ คิดเลขต้องการแค่ n ก็ย้าย 3 ไปหารนะครับ ปรากฏว่าหารออกมาแล้ว n ของเรามีค่าเท่ากับ 8 เพราะ 3 8 24 นั่นเองครับ ต่อมาดูข้อที่ 9 ครับพูดผิดข้อที่ 10 นะครับ 3n บวก 2 เท่ากับ 7 2 บวกอยู่ย้ายเป็นลบก็จะได้เป็น 3n เท่ากับ 7 ลบ 2 นะครับ 3n เท่ากับ 7 ลบ 2 เหลือ 5 เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ 5 ส่วน 3 ข้อนี้หารไม่ลงตัวก็ตอบได้เลยว่า n เท่ากับ 5 ส่วน 3 นะครับคำตอบของสมการไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขที่ลงตัวนะครับ ต่อมาข้อที่ 11 นะครับ โจทย์ของเราบอกเอาไว้ว่า 4n บวก 6 เท่ากับ 14 6 บวกอยู่ย้ายเป็นลบนะครับ จึงได้เป็น 4n เท่ากับ 14 ลบ 6 คิดเลขครับ 4n เท่ากับ 14 ลบ 6 เหลือ 8 ต้องการแค่ n ก็ย้าย 4 ที่คูณอยู่ย้ายไปหาร 8 หาร 4 มีค่าเท่ากับ 2 อันนี้คือค่าของ n ของเราครับ ข้อที่ 12 6n บวก 5 เท่ากับ 41 สังเกต 5 บวกอยู่ ย้าย 5 ไปลบ ก็จะได้เป็น 6n เท่ากับ 41 ลบ 5 นะครับ 6n ก็จะมีค่าเท่ากับ 41 ลบ 5 เป็น 36 ดังนั้นต้องการแค่ n เราก็เลยเอา 6 ไปหาร ปรากฏว่า 36 หาร 6 มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 13 ครับ 5n ลบ 3 เท่ากับ 7 สังเกตครับ 3 ลบอยู่ต้องย้ายไปบวก ก็ได้เป็น 5n เท่ากับ 3 7 บวก 3 นะครับ ก็จะได้เป็น 5n 7 บวก 3 ได้ 10 ต้องการแค่ n แต่ว่ามี 5 คูณอยู่ก็ย้าย 5 ไปหาร 10 หาร 5 ดังนั้น n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 14 ครับ 3n ลบ 4 เท่ากับ 11 เหมือนเดิมเลย 4 ลบอยู่ย้าย 4 ไปบวก ได้เป็น 3n เท่ากับ 11 บวก 4 คิดเลขครับ 3n เท่ากับ 11 บวก 4 เป็น 15 เราต้องการแค่ n เราก็เลยย้าย 3 ไปหาร เพราะนั้น n ของเราเป็น 15 ส่วน 3 คิดเลขออกมา n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ต่อไปข้อ 15 ครับ 7n บวก 3 เท่ากับ 24 พบว่า 3 บวกอยู่ เราต้องย้าย 3 ไปลบ จึงได้เป็น 7n เท่ากับ 24 ลบ 3 คิดเลขครับ 7n เท่ากับ 24 ลบ 3 เหลือ 21 ต้องการแค่ n แต่ว่ามี 7 คูณอยู่ เราก็ย้าย 7 ไปหาร เป็น 21 ส่วน 7 คิดเลขออกมา n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 16 ครับ 6n บวก 5 เท่ากับ 35 5 บวกอยู่ เราต้องย้าย 5 ไปลบ จึงได้ว่า 6n เท่ากับ 35 ลบ 5 คิดเลขครับ 6n เท่ากับ 35 ลบ 5 เหลือ 30 ต้องการแค่ n แต่ว่ามี 6 คูณอยู่ ย้าย 6 ไปหาร ได้เป็น 30 หาร 6 คิดเลขออกมาครับ จึงพบว่า n ของเราเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 17 ครับ 9n บวก 1 เท่ากับ 100 เราพบว่า 1 บวกอยู่ เราต้องย้าย 1 ไปลบ จึงได้เป็น 9n เท่ากับ 100 ลบ 1 คิดเลขครับ 100 ลบ 1 มีค่าเป็น 99 ดังนั้นต้องการแค่ n แต่มี 9 คูณอยู่ ย้าย 9 ไปหาร จึงได้ว่า 99 หาร 9 คิดเลขออกมามีค่าเป็น 11 นั่นเองครับ ต่อมาข้อที่ 18 ครับ 3n ลบ 5 เท่ากับ 10 เราพบว่า 5 ของเรานะครับ ลบอยู่ เราก็เลยย้ายไปบวกนะครับ จึงได้เป็น 3n เท่ากับ 10 บวก 5 คิดเลขครับ 3n เท่ากับ 10 บวก 5 ได้ 15 ต้องการแค่ n แต่มี 3 มาคูณอยู่ ก็ย้าย 3 ไปหาร จึงได้เป็น 15 หาร 3 คิดเลขออกมา n ของเราจึงเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ต่อมามาดูข้อที่ 19 ครับ ข้อนี้นะฮะ 7n บวก 3 เท่ากับ 3n บวก 27 วิธีคิดให้เอาตัวแปรไปรวมกัน แล้วก็ตัวเลขไปรวมกันนะครับ ตัวแปรไปรวมไว้ฝั่งซ้ายนะ ตัวเลขรวมกันไว้ฝั่งขวา เพราะนั้น 3n เดี๋ยวย้ายมาไว้ทางซ้ายนะฮะ บวก 3 ก็เดี๋ยวย้ายมาไว้ทางซ้าย เพราะนั้นจากเดิมนะครับ 7n อยู่ก่อนแล้ว 3n ตรงนี้นะครับ ไม่มีสัญลักษณ์ข้างหน้า ให้รู้โดยอัตโนมัติว่าเป็นเครื่องหมายบวก เพราะนั้นก็ย้ายมาลบเป็นลบ 3n ขวามือ 27 อยู่ก่อนแล้ว 3 บวกนะครับ เพราะฉะนั้นย้ายไปก็ไปเป็นลบ 3 นะครับ จากนั้นคิดเลข 7n ลบ 3n เหลือ 4n ขวามือนะครับ 27 ลบ 3 เหลือ 24 ดังนั้นเหมือนเดิมนะฮะ ต้องการแค่ n เราก็ย้าย 4 ไปหาร ดังนั้น n ของเราจึงเท่ากับ 6 นะครับ 6 4 24 นั่นเองครับ ต่อมาข้อที่ 20 ครับ 7n บวก 5 เท่ากับ 5n บวก 25 เหมือนเดิมครับ มีตัวแปรอยู่ 2 ฝั่ง เอา 5 ไปไว้ฝั่งซ้ายนะครับ เอา 5n ไว้ฝั่งซ้าย แล้วก็เอา 5 นี้ย้ายมาไว้ฝั่งขวานะครับ จึงได้เป็น 7n ลบ 5n เท่ากับขวามือนะครับ 25 ลบ 5 ตรงนี้ตามทันนะครับ 7n ลบ 5n เหลือ 2n ขวามือ 25 นะครับ ลบ 5 ตรงนี้ต้องเป็น 5 นะครับ 25 ลบ 5 เหลือ 20 เพราะฉะนั้นต้องการแค่ n เราก็เอา 2 ไปหาร เมื่อคิดเลขออกมาจะได้ว่า n ของเราเท่ากับ 10 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 21 ครับ เหมือนเดิมเลย 10n บวก 2 เท่ากับ 7n บวก 14 7n บวกอยู่ย้ายไปลบ 2 บวกอยู่ย้ายมาลบนะครับ จึงได้เป็น 10n นะครับ ลบ 7n เท่ากับ 14 ลบ 2 ที่เหลือคิดเลขครับ 10n ลบ 7n เหลือ 3n เท่ากับ 14 ลบ 2 เหลือ 12 ต้องการแค่ n แต่มี 3 คูณอยู่ย้าย 3 ไปหารนะครับ ดังนั้น n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 22 ครับ 5n บวก 4 เท่ากับ 22พูดผิด 2n บวก 22 นะฮะ 2n บวกอยู่ย้ายไปลบ 4 บวกอยู่ก็ย้ายมาลบนะครับ ข้อนี้จึงได้เป็น 5n ลบ 2n ขวามือเท่ากับ 22 ลบ 4 5n ลบ 2n เหลือ 3n ครับ 22 ลบ 4 เหลือ 18 ดังนั้นต้องการแค่ n ก็ย้าย 3 ไปหาร พบว่า 18 หาร 3 n ของเราจึงได้เป็น 6 นั่นเองครับ ต่อมาข้อที่ 23 โจทย์ของเราคือ 6n บวก 8 เท่ากับ 2n บวก 36 2n บวกอยู่ย้ายไปลบครับ 8 บวกอยู่ก็ย้ายไปลบเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงได้เป็น 6n ลบ 2n เท่ากับ 36 ลบ 8 ครับ 6n ลบ 2n เหลือ 4n นะครับ 36 ลบ 8 เหลือ 28 ดังนั้นต้องการแค่ n ก็เอา 4 ไปหารนะครับ 28 หารด้วย 4 ก็จะได้เป็น 7 นะครับ เพราะ 7 4 28 7 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ต่อไปข้อ 24 ครับ 7n ลบ3เท่ากับ 4n บวก 12 4n เป็นบวกย้ายไปลบครับ ลบ3เป็นลบย้ายไปบวกครับ ข้อนี้จึงได้เป็น 7n ลบ 4n เท่ากับ 12 บวก 3 ที่เหลือคิดเลขครับ 7n ลบ 4n เหลือ 3n 12 บวก 3 เป็น 15 ดังนั้นต้องการแค่ n แต่มี 3 มาคูณอยู่จึงย้ายเอา 3 ไปหาร ข้อนี้จึงสรุปได้ว่า n ของเราเท่ากับ 5 นั่นเองครับ 5 3 15 เนาะ ต่อไปข้อที่ 25 ครับ โจทย์ของเราคือ 5n ลบ2เท่ากับ n บวก 10 นะครับ n บวกอยู่ย้ายไปลบ 2 ลบอยู่ย้ายมาบวก ข้อนี้จึงได้เป็น 5n ลบ n เท่ากับ 10 บวก 2 5n ลบ n เหลือ 4n 10 บวก 2 ได้ 12 ดังนั้นต้องการแค่ n เราก็เลยย้าย 4 ไปหารนะครับ สรุปว่า n ของเรามีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 26 ครับ 9n ลบ7เท่ากับ 5n บวก 13 5n บวกอยู่ย้ายไปลบ 7 ลบอยู่ย้ายไปบวกนะครับ ข้อนี้จึงได้เป็น 9n ลบ 5n เท่ากับ 13 บวก 7 ซ้ายมือ 9n ลบ 5n เหลือ 4n ครับ ขวามือ 13 บวก 7 เป็น 20 ต้องการแค่ n แต่มี 4 คูณอยู่จึงเอา 4 ไปหารนะครับ เพราะฉะนั้น n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองครับ ต่อไปในส่วนของข้อที่ 26 นะครับ โจทย์ของเราคือ 11n ลบ9เท่ากับ 5n บวก 27 5 บวกอยู่ย้ายไปลบ 9 ลบอยู่ย้ายไปบวกนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงได้เป็น 11n ลบ 5n เท่ากับ 27 บวก 9 นั่นเองนะครับ ซ้ายมือ 11n ลบ 5n เหลือ 6n ขวามือ 27 บวก 9 เป็น 36 นะครับ ต้องการแค่ n มี 6 มาคูณอยู่จึงย้าย 6 ไปหารคิดเลขออกมาครับ 36 หาร 6 มีค่าเท่ากับ 6 นี่คือค่าของ n นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่ 28 ครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า 5n ลบ 10 เท่ากับ 3n บวก 50 3 บวกอยู่ย้ายไปลบ 10 ลบอยู่ก็ย้ายมาบวก ข้อนี้จึงได้เป็น 5n ลบ 3n เท่ากับ 50 บวก 10 ที่เหลือคิดเลขครับ 5n ลบ 3n เหลือ 2n ขวามือ 50 บวก 10 เป็น 60 ต้องการแค่ n ครับ เราจึงย้าย 2 ไปหาร เพราะฉะนั้น n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 30 นั่นเองครับ ข้อที่ 29 ครับ โจทย์บอกว่า 8n ลบ3เท่ากับ 2n บวก 39 2n บวกอยู่ย้ายไปลบ 3 ลบอยู่ย้ายไปบวก ข้อนี้จึงได้เป็น 8n ลบ 2n เท่ากับ 39 บวก 3 8n ลบ 2n เหลือ 6n ขวามือ 39 บวก 3 ได้เป็น 42 ดังนั้นต้องการแค่ n ก็เอา 6 ไปหารได้เลย คิดเลขออกมาครับ n ของเรามีค่าเท่ากับ 7 นั่นเอง 6 7 42 นะครับ และข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้เลย โจทย์บอกว่า 9n บวก 14 เท่ากับ 6n บวก 29 6n บวกอยู่ย้ายเป็นลบ 14 บวกอยู่ก็ย้ายเป็นลบนะครับ ข้อนี้จึงได้เป็น 9n ลบ 6n ขวามือเป็น 29 ลบ 14 นะครับ ซ้ายมือ 9n ลบ 6n เหลือ 3n ขวามือ 29 ลบ 14 เหลือ 15 ต้องการแค่ n แต่มี 3 คูณอยู่ก็เอา 3 ไปหาร ดังนั้น 15 หาร 3 จึงมีค่าเท่ากับ 3 นี่คือค่า n ที่เราต้องการครับ เราไปดูภาพรวมกันเลยทั้ง 30 ข้อเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยครับ ฝึกฝนบ่อยๆ และครูดิวเชื่อว่าเด็กๆจะทำได้และทำได้ดีด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ